สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจาโรกาธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังขัญจะอัฏฐโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทโหสิ อายังโคภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจาโรกาธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังขัญจะยันนูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันนิเกปัจเจกคาถาภาสยามาติอัตโคตาเทวตาสยถาปินามาภลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปัสสาระยะปัสสาริตังวาพาหังสัมมินชัยยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุสุกามกังสุสารทิวะเนตานิกเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทคีรังโอหัจจามเนชาเตจารันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายภูมิงปะหายามานุสังเทหังเทวะ เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุง ไสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติไสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ <coughs> สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลา ภโยปัญจสเตยตวะวเนกาภิรวัตเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหูญาณังอมานุสานาทัสสนังอเปเกสตมัทคุงสหัสสังอัทสตริงสตังเอเกสหัสสานังอามานุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยคาภุมมากาปิระวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสะเหมาวตายคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสะ ยัคขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสะยัคขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายัคขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไคโกเวปุลลสะนิเวสนังภโยนังสตะสหัสสัง ยัคขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาไคโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตะระโทปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโตตัปปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังอุตตารัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทันลามานาอัตถังสุ วะเนกาปิราวัจเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสทา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะ กินนุขันทุนิขันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพรูสุริยวัชสา เตจะ เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐกูนาภาสานาคาเวสาราสหตจกา กัมภารัสตราอากูปายคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจา อาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุ เวหายาสาเตวนมัชฌปตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัทวหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราติตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาภิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจิสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันไนหิตวาภริงเสนังราหุมาทามุปาขมุงสมโยธานิภัทันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสะสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรากิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรากิตานะขัตตานิปุรากิตวาอาคูมันทาวราหกา วสุนังวัสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชคามคิสิกขาริวะอริทกาจโรชาจะ อุมมาปุพานิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยารุจิราอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมา นามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาทาคูหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสะ ธามัตตาหาราคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากาถกาจยสัสสิโน สัมพิตการามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันนวายเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสหปโวชะ ชาติมัคคีรังโอคาตินามนาสวังทักเคโมคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภัมหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัมหมาโรกานังมหาพัมหมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสระอาคูปัจเจกวาสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามหมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหัตถะ พันธัตถะ ราเคนะ มันทะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญจิตถะ โกจินัง อิติ ตถะ มหาเสโน กัณหะเสนา อเปสยิ ปาณินา ตะระมาหัจจะ สะรัง กัตวานะ เภระวัง ยะถา ปะวุสสะโก เมโฆ ธะนะยันโต สะวิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวติ สังขุโธ อัสยังวัสเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อมันตยิ สัทธา สาวเก สาสเนระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชานาถา ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสัง โลมัมปิ อิญชะยุง สัพเพวิชิตะสังฆามา ภยาตีตายสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาเต